สวัสดีครับนี่ลุงดำก็มาดูวิถีชาวบ้านนะครับการหากินตอนน้ำมันก็เรียกว่าน้ำยุบใช่ไหม เขื่อนมันปิดนะครับตอนนี้ก็มีอาชีพที่เราต้อง ต้องการเขาเรียกว่านี่เขาเรียก เขาเรียกวิชาชีพของ อ่าคนหมู่บ้านแถวนี้นะ นี่ปาเวกปาเวกกับลุงชื่ออะไรลุงชื่ออะไร
ทั้งวัน
ลุงรัน
จ้ะ
อันนี้กี่กิโลในกระแป๋งสีดำนี่
เนี่ยนะ
เออ
จะจะค้าโลแล้วมั้ง
ห้าโล
จ้ะ
อยู่ในถุงอะเท่าไหร่
ไม่เหมือนกัน
ห้าโลเหมือนกัน
จ้ะ
โอ้นี่ตั้งแต่เช้ามาเลยใช่ไหม
จ้ะ
โอ้มา ห้าโลฝั่งนู้นน่ะ ไอไอตรงอะไร และฝั่ง นี่โอ้หาหอยและทางนู้นล่ะนู่นก็หาหอยเหมือนกันเนอะ
จ้า
นุ่นเสื้อแดงเสื้อสีส้มอยู่นู่นโอ้ได้เยอะ
มองเห็นแล้วไหม
แล้วแล้วแล้วนี่ก็เรียกหอยอะไรเยอะก่อน
หอยหวานค่ะ
หอยหวานใช่ไหม
จ้า
มันตระกูลเดียวกับหอยขมไหม
จ้า
แต่มันจะสีทองทองใช่ไหม
จ้า
โอ้ต่างกันกับหอยขมยังไง
แบบนี้มันมันมันข้าวหน่อยนึง
แต่ขาวหน่อยหนึ่งแต่หอยตระกูลนี้ชอบอยู่กับ ทรายใช่ไหม
อยู่แม่น้ำจ้า
อยู่ทรายแม่น้ำใช่ไหม หอยขมนี่จะอยู่ตามทุ่งนา
ตามทุ่งนา
โอ้นี่ก็เรียกหอยหวานใช่ไหม
จ้า
โอ้มันจะชอบอยู่ตามทรายแล้วลุงได้เยอะเปล่าลุงนุ่นน่ะ
น้ำตาลน้ำไร่
ลุง ได้เยอะไหม
ห้าโลนะ
ลุงก็ได้ห้าโลเหมือนกันนู่นจะขึ้นฝั่งระวังลื่นเด้อ ทีหลังก็เอาเชือกมาปมๆมามัดไว้ก่อน
จ้า
มามัดปมๆไว้ที่ต้นสะเดาแล้วลงมาเวลาขึ้นแล้วก็เกาะปมไปเฮ้ยแน่เฮ้ย เฮ้ยได้เยอะนี่ว่าตัวเล็กคัดทิ้งเหรอ
จ้า
โอ้อุปกรณ์ง่ายๆของเขาก็คืออะไรก็เรียกพัดลม ใช้ฝาพัดลมที่ทิ้งแล้วนะมาก็มาทำ อะไรอันไหนเล็กๆคุณป้าเขาก็ทิ้งนะครับ คุณป้าเขาก็ทิ้งคุณลุงเขาก็ทิ้งเพื่อให้เป็น ให้มันใหญ่แล้วก็เป็นลูกหลานต่อไปเขาจะคัดแต่ตัวใหญ่ๆหน่อย นะคัดตัวใหญ่นั่งคัดแล้วเก็บนั่นเห็นไหมล่ะ คนนึงเขาก็คัดเหมือนกัน โอ้ เราไปส่งเขาขายโลเท่าไหร่ปะ
มันไม่แน่สามสิบยี่สิบห้า
สามสิบยี่ห้าเนี่ย
จ้า
แล้วเราต้องไปคัดไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไหม
ไม่ต้องจ้าขัดไปแล้ว
คัดไปตรงนี้เลยเหรอ
จ้า
แล้วแล้วแต่เขาจะให้ใช่ไหม
จ้า
โอ้ขอทากระทาเว้ย วันหลังผมมาซื้อน้ำเด้อ ซื้อสักยี่สิบโลนะ โอ้ ห้าโลนี่กี่บาทนะห้าโลนี่ โลละยี่สิบห้าเท่าไหร่นะ
โลยี่สิบห้าเท่าไหร่ล่ะก็ไม่รู้
เออลุงนั่นกี่โลกันในกระสอบนะ ห้าโลได้กี่บาท ร้อยหนึ่งอะนะ ร้อยกว่าบาทร้อยหนึ่งขายไหม ผมจะเอาเลย เอาไหมล่ะ เออ เอาไหมเอาขึ้นมางี้เดี๋ยวผมซื้อเลย นู่นน่ะโอ้ยขายเลย ใส่กระสอบลากไปเลยนั่นเดี๋ยวผมเอากระสอบมาขึ้นวันหลังเนี่ย เอาขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวผมซื้อจ่ายตังค์อย่างนี้แหละนู่นน่ะโอ้ ปลาน่ะ หากินตามวิถีชาวบ้านครับเนี่ย
ฟ้าก็จะขึ้นแล้วมันกัน
เวลานั่นเร็วๆไปก็ดังมานี่โอ้ยดูดิ ไป ป้าก็จะขายเหมือนกันนี่ เอาดิมาพอใจคนละร้อยพอดีเดี๋ยวผมซื้อหมดเลยเอา เอาดิขึ้นมาขึ้นมานี่มันลอยจากตั้งใต้ต้นอะไรเลย ใต้ต้นคูนต้นเอ่อสะเดาตรงนี้ หาปลาครับล่อนแล้วก็นั่นหาปลา นะครับตอนนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้าน คลองนี้ก็เป็นคลองที่น้ำใสสะอาดไหลมาจากเมืองกาญไม่มีนั่นเลยครับ ไหลมาจากเมืองกาญนู้นไหลนู่นก็ไปท่าชัยไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะ นะไปจังหวัดสุพรรณบุรีนู่นน้ำคลองนี้ใสเพราะไม่มีโรงงานอยู่ตรงนี้ครับเป็นน้ำไหลนะไหลมากไหลน้อยก็ไหล นะครับเยอะแยะเลย นะลอยน้ำไปนู่นก็ลอยไปหา เขาเอาเนี่ยตักปุ๊บ ตักเข้าที่ก้มได้เขาไม่ได้ชะมุดนะ เอาที่เอามาแบบว่ามันนั่นได้เอามาละ เออนั่นแหละ นั่นแหละเอามาได้นี่ เออนู่น โอ้นู่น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 เห็นไหมคลองลอยนู่น โอ้โอ้โอ้เขาท่าเขาท่า ยาวไปดูนู่นนะ โอ้หาปลาอากาศเย็นๆนะ แต่ ดูเขาดูเขาหาหอย เขาบอกเขาถามเราจับหอยไหมว่าไง จับไม่ค่อยเก่งอะไรอะดูก็จับดีกว่า โอ้โหปลาก็เยอะนะครับปลาก็เยอะหอยก็เยอะ คนโอ้นี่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  ได้ละกลมกลมครั้งหนึ่งก็ได้สิบตัวยี่สิบตัวก็เพลินเนาะเพราะอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับใครอยากหาหอยหรือใครอยากเก็บหอยขมหอยหวาน หอยขมที่ขายอ่ะ พอที่นี่ขายไปโลยี่ห้าสามสิบ พ่อค้าคนกลางก็ขายหกสิบห้าสิบ นะครับต่อจากตรงนี้ที การเป็นพ่อค้าคนกลางมีเงินเยอะๆนี่ก็ดีนะ ไอ้คนทำเก็บตายพ่อค้าคนกลางหักคอกินเลย <laughs> มันเป็นเขาเรียกวิถี วิถีของการค้านะ เหมือนชาวนาชาวไร่อะนะ ทุกอย่างเป็นวิถี แตกต่างกันแล้วเราจะอยู่จุดไหน โอ้ดูอากาศเย็นลมเย็นพัดมาแล้วครับนี่แต่ตรงนี้น้ำไปที่เขาทำไม่ขันนะ น้ำสะอาดและสามารถจะมุดเล่นได้เลยเพราะน้ำไหลตลอดเวลา นะครับนี่ น้ำไหลตลอดเวลาปลาก็เย็น ลมดำอย่างเห็นนี่ลมพัดไง ต้องคูณสวัสดิ์สวัยตึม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  เห็นไหมปลาก็จะขึ้น พอได้ก็ขึ้นพรุ่งนี้ก็มาหาใหม่ เห็นไหมป้าดึกดึกดึก ข้างทุ่งปุ๋ยก็จะขึ้นนะ วันหนึ่งก็ได้ห้าหกโลนี่ก็ถือว่าดีขึ้น ดีขึ้นลงยาวไปหนึ่ง นะครับนี่ ขึ้นยาวเว้ยไปดัน นะครับนู้นฟองยาวไป ทุกอย่างนู้นไปลง นะครับ ฟองยาวฟองใหญ่นู้น โอ้ของคุณประธานเนี่ย โอ้โห นู่นนู่นนู่น ป้าคุณยายก็ไปแล้ว คนนู้น ผู้ชายนะครับ มันก็ได้เยอะคนนี้ได้เยอะทุกวัน นี่คนนี้ได้เยอะทุกวันเสื้อสีส้มๆใส่หมวก ได้เยอะทุกวัน โอ้โหไก่มันก็ลงลงน้ำข้างๆมันตื้นมันจะเป็นดินทรายนะ นี่คนนี้ก็เราจะขึ้น คลองป่า โอ้โหแค่นี้ โอ้โห โอ้โห หอยเยอะนะครับนี่เป็นถุงๆเดี๋ยวลุงดำจะไปดูดอกว่าขายหอยเท่าไหร่แล้วก็สอบก็สอบเลย แค่นี้นะครับสวัสดีครับจากลุงดำมาดูเขางมหอยหวานหรือหอยขมนั่นครับ เอาหอยขมตามทุ่งนาเขาว่าหอยหวานอยู่คลองใหญ่ มันก็ตัวคล้ายๆกันครับแต่หอยนั้นหอยที่นี่จะ สีทองทองนะครับสีทองทองสะอาดนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับมาดูการหาหอยขมนะครับ